ผิวแก่ก่อนวัยเกิดจากอะไร มาฟังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ผิวแก่ก่อนวัยนะคะ จะมีลักษณะของการเกิดริ้วรอย ความหย่อนคล้อย ความไม่กระชับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ เกิดได้จาก สอง ปัจจัยด้วยกัน ได้แก่ปัจจัยภายในนะคะ จะเป็นในเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้น ทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนลดลง ผิวมีอาการแห้งนะคะ ทำให้เกิดรอยยับรอยย่นได้ง่าย ปัจจัยที่สองค่ะ จะเป็นปัจจัยภายนอก เกิดได้จากแสงแดด ฝุ่น ควันมลภาวะต่างๆ ที่สะสมอยู่ในชั้นผิว ทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้ไวกว่าปกตินั่นเองค่ะ โดยปัจจัยที่สองนี้นะคะ เราสามารถที่จะช่วยชะลอการเกิดผิวแก่ก่อนวัยได้ ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ TeloZyme Complex ค่ะ โดยสารตัวนี้นะคะ จะเป็นสารที่เข้าไปช่วยซ่อมแซม แล้วก็ฟื้นฟูผิว ทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้ช้าลง และยังเป็นสารสำคัญนะคะ ที่อยู่ใน SkinMTX Youth Activator เซรั่มช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ช่วยแก้ปัญหาผิว ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ได้ยาวนานขึ้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามคลินิกร่วมจำหน่าย เดี๋ยวเมย์จะทิ้งพิกัดของคลินิกไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ